สิบ อาการที่บ่งบอกว่าฮอร์โมนผิดปกติ พอสอต้องรีบไปพบแพทย์ด่วนๆ อาการที่บ่งบอกว่าฮอร์โมนของเราเนี่ยผิดปกติข้อหนึ่งเลยก็คือเหนื่อยล้านะคะ หรือว่าในบางรายจะมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็ปวดเมื่อยด้วย ข้อที่สอง ท้องผูกหรือลำไส้ทำงานผิดปกติค่ะ ข้อสาม ผิวแห้ง ข้อสี่ สิวขึ้นผิดปกติ ข้อห้า หัวใจเต้นเร็วหรือเต้นช้าลง ข้อหก ปัสสาวะบ่อย หิวน้ำหรือหิวข้าวบ่อยๆ ข้อเจ็ด ผมบาง ผมร่วงง่าย ข้อแปด ความต้องการทางเพศลดลงและประจำเดือนมาผิดปกติค่ะ ข้อเก้า ในบางรายเนี่ยอาจจะมีภาวะมีบุตรยากร่วมด้วยนะคะ ข้อสิบ อารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย ซึมเศร้า วิตกกังวล หากมีอาการที่กล่าวไปเกิดขึ้นนะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเกิดจากฮอร์โมนเสมอไปนะคะทุกคน เนื่องจากฮอร์โมนเนี่ยเดินทางผ่านกระแสเลือดนะคะ ไปเลี้ยงทุกส่วนในร่างกาย ทำให้อาการของฮอร์โมนที่ผิดปกตินะคะ ค่อยๆขยายกว้างขึ้นค่ะ แล้วก็เกิดขึ้นได้กับหลายส่วนในร่างกายเลยค่ะ เรื่องสาวๆต้องให้เพื่อนสาวดูแล สนับสนุนโดย โปรเซนาบายวาน่าค่ะ